คราวนี้คงไม่จำคุกปี2ปีวัน2วันแน่นอน คงจำคุกมากกว่า 40-50 ปี นะครับไม่ต่างจากคดีจำนำข้าว เรามาจับตามองกันแล้วกันนะเราผู้ชมก็ชมไปแต่สุดท้าย ผลของมันที่ออกมาก็คือเป็น negative sum game สำหรับรัฐบาลเศรษฐาอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะก็ตอนนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่แบงก์ชาติคัดค้านอย่างเต็มรูปแบบ
จะหาเงิน 10,000 บาทมาซื้อเสียงคนได้50 ล้านคนครับ ไม่มีแต่พรรคเพื่อไทยทำได้ครับ อย่ามาใช้วิธีนี้ ถ้าใจถึงจริงถ้าแน่จริง ยุบสภาแล้วเจอกับพรรคก้าวไกลอีกทีหนึ่งไหม ผมขอเลยศาลรัฐธรรมนูญถ้าเกิดท่านอยากจะให้บ้านเมืองเดินหน้าไม่ต้องยุบพรรคก้าวไกล แต่บอกให้พรรคเพื่อไทยอ่ะ ยุบสภาแล้วมาเจอกับก้าวไกล ท่านเชื่อผมอย่างนี้ ถ้าพรรคก้าวไกลลุกขึ้นมานะแล้วบอกว่าจะล้มเจ้าล้มนายอย่างงู้นอย่างนี้จะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ผมว่าเรามีวิธีจัดการ ผมว่าเรายังต่อสู้ได้ แต่ไอ้ประเภทวิธีแบบที่พรรคเพื่อไทยทำเนี่ยเอาเงินมาไล่แจก10,000ต่อคน มันเสียนิสัยอย่างที่พี่ถามเลยเสียนิสัยไอ้คนแจกเสียนิสัยไอ้คนรับแล้วต่อไปผมจะบอกให้ว่า ไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะเพราะว่าพูดไปก็เข้าตัว จะสมน้ำหน้าพรรคการเมืองทุกพรรค เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนที่อยากจะได้เงินเนี่ยจะบอกว่าไหนมึงแจกอะไรกู
ปีนี้จะแจกอะไร
ปีนี้จะแจกอะไรเนี่ยรอบนี้จะแจกอะไรเพื่อไทยรอบนี้มึงแจกอะไรภูมิใจไทยรอบนี้มึงแจกอะไร
รอบนี้เพิ่มกว่าเมื่อนี้ อ่า ใช่
พลังประชารัฐรอบนี้มึงแจกอะไรรวมไทยสร้างชาติมึงแจกอะไรแม้กระทั่งพวกพรรคที่ไม่เกี่ยวข้องประชาธิปัตย์ก้าวไกลมึงจะแจกอะไรก็คนมันติดอะถูกไหมครับคนมันติดจะรับแจกไอ้คนที่มันติดจะแจกมันก็ต้องกูแจกนั่นกูแจกนี่กูแจกกูก็กูแจกตะพึดตะพืออีกบ้านเมือง
ไม่มีอะไรครับ ตัวท่านนายกรัฐมนตรีตัวครมเองทุกคนก็ต้องการความมั่นใจผมก็ต้องการความมั่นใจ เป็นเรื่องปกติกังวลไหมครับ
ยังต้องส่งกฤษฎีกาตี
ไรเพื่อไทยจะเอาเงินหมื่นดิจิตอลออกมาแจกประชาชนให้ได้ และจะต้องกู้และจะต้องจัดเก็บภาษีเพิ่ม และที่สำคัญที่สุดตอบคำถามสุดท้ายของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และใครจะเป็นคนใช้ รัฐบาลถัดไป แล้วคนเขาก็จะพูดว่าอีพวกก้าวไกลแกไม่ต้องเดือดร้อนเลยหรอกรัฐบาลถัดไปก็ยังเป็นเพื่อไทยอยู่ ก็แล้วแต่จะคิดนะคะแต่ดิฉันเนี่ยก็มีสิทธิ์จะคิดว่ารัฐบาลถัดไปเนี่ยพวกดิฉันจะรับภาระค่ะจริงๆแล้วอยากจะพูดจากใจมากว่า คิดจะกู้มาเนี่ยช่วยใช้ให้จบในรัฐ
ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติก็ส่งหนังสือด่วนถึงคณะรัฐมนตรีทบทวนโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแนะให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางจำนวน 15 ล้านคนหวั่นสร้างความ เสียหายและก็เป็นภาระระยะยาวนะครับในเรื่องของคลัง ซึ่งผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือนายเศรษฐพุทธนะครับสุทธิวานนทุ ปุลนะครับ ได้ทำหนังสือ ถึงสำนัก นายกเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับลงวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับเพื่อเสนอความคิดเห็นให้มีการพิจารณาการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา มองว่าโครงการ เติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาทเนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่ของประเทศต้องใช้เงินจำนวนมากอาจก่อให้เกิดหนี้ผูกพัน ต่อรัฐบาลในอนาคตนะก็เขียนมาทั้งหมดหลายข้อเหมือนกันฮะซึ่งแต่ละข้อนี่ก็มีความสำคัญก็มีทั้งหมด 3-4 ข้อนะครับหัวข้อใหญ่ก็เป็นเรื่องของ ความจำเป็นในการดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ตและผลกระทบต่อเสถียรภาพและการคลังของรัฐบาลนะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของแหล่งเงินสำหรับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต นะครับแล้วก็3ผู้พัฒนาและดำเนินการระบบ สำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแล้วก็4การบริหารจัดการความเสี่ยงต่อการรั่วไหลหรือการทุจริตนะครับที่เกิดขึ้นครม.ก็ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยนะครับก็จะทำให้ได้ ถึงแม้ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและธนาคารแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการ นะครับให้ทบทวนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะผิดที่ผ่านมาปปช.ก็ชี้นะว่าผิดวินัยการเงินการคลังพรบเงินตรานะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญกับ3ประการนี่แหละทุกคนรู้กันดี นะครับในขณะที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคนะฮะที่ยืนยันว่าผ่านมติคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยเนี่ย นะครับซึ่งตอนแรกว่าจะเข้ากฤษฎีกาพอไปถามกฤษฎีกาก็ไม่เห็นมีมาเลยนะรัฐบาลยืนยันจะทำให้ได้จะต้องแจกให้ได้ นะครับตอนนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นนะซึ่งผมก็เรียนมาตลอดเรื่องโครงการนี้ สุดท้ายมันก็มีคนติดคุกอะนะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกนะ จะใช้เงินถึง 3,200 ล้านบาท ซึ่งเริ่มต้นก็ ปรากฏว่าก็เป็นประเด็น นะครับพอเป็นประเด็นขึ้นมาก็ ส่งผล นะครับ ทำให้ สมชัยนะซึ่งเป็นอดีตเลขากกต.ก็บอกว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย นะสุดท้ายคณะรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบคนละ 88.6 ล้าน นะครับเพราะเอาเงินภาษีของประชาชนไปทำประชามติจะทำถึง3รอบ นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำหนังสือโดยมติของสภาไปถามศาลรัฐธรรมนูญว่าสามารถทำได้ไหมศาลรัฐธรรมนูญก็บอกไม่ใช่หน้าที่ให้ยกคำร้อง นะครับซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะใครได้ประโยชน์ฮะก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องของนักการเมืองเป็นเรื่องของพรรคการเมือง ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนอะไรเลย นะครับที่ต้องการจะยุบศาล นะเพื่อต้องการที่ให้มีการนิรโทษกรรม ให้ต้องการยกเลิกองค์กรอิสระให้มาอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมือง นะนั่นคือสิ่งที่นักการเมืองเขาจะทำถามว่าเอาเงินใครไปทำเงินพวกเราฮะเงินภาษีของประชาชน นะครับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตปปช.ก็ชี้แจงแล้วนะฮะแถลงแล้วว่ามันทำไม่ได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็แจ้งแล้วไม่ทำไม่ได้ แล้วก็ผู้ว่าการธนาคารก็ไม่ร่วมประชุมเลย นะครับ เรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย นะก็บีบจะให้ลดให้ได้ นะครับเพราะคนที่ได้ประโยชน์กลับกลายเป็นคนขายบ้านบริษัทขายบ้านที่จะได้ประโยชน์ นะครับที่ขายบ้านไม่ออกอะพูดง่ายๆ นะ ปรากฏว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นว่าไม่ควรลดเพราะต่างประเทศ ตอนนี้เราไปยึดเงินดอลลาร์เป็นหลักเขาขึ้นกันต่อเนื่องและเขาก็ทรงตัวเขาขึ้นกันมา 7-8 รอบ เราขึ้นมาแค่2รอบแล้วเราก็นิ่งแต่เจ้าของหมู่บ้านเขาเดือดร้อนต้องลดให้ได้ก็มีบางคน นะฮะ ไปเรียกเจ้าของธนาคารมา ภาครัฐก็ให้ลด จาก2 บาทกว่าก็เหลือแทบไม่เหลือเลยอ่ะแค่เป็นศูนย์เลย นะครับเจ้าของธนาคารพาณิชย์อื่นๆก็ไปขอให้เขาลดให้หมด นะซึ่งแน่นอนฮะสุดท้ายเรื่องนี้นะ ทั้งเรื่องเงินดิจิตอลทั้งเรื่องลดภาษีนะซึ่งเป็นการทุจริตเชิงนโยบายชัดเจนนะมันก็มีคนรับผิดชอบอะนะครับแล้วก็เรื่องของรัฐธรรมนูญที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์มาแก้ให้ตัวเองเนี่ยนะฮะ สุดท้ายปลายทาง นะของเกมนี้ไม่ต้องถามก็บอกรู้ไม่ต้องบอกก็รู้แจกก็แจกก็ ถามผมอยากให้แจกมั้งผมอยากให้แจก ยังไงทราบไหมฮะแน่นอน จะมีคนติดคุกนะฮะคราวนี้คงไม่จำคุกปี2ปีวัน2วันแน่นอน คงจำคุกมากกว่า 40-50 ปี นะครับไม่ต่างจากคดีจำนำข้าว เรามาจับตามองกันแล้วกันนะฮะเราผู้ชมก็ชมไปแต่สุดท้าย ผลของมันที่ออกมาก็คือเป็น negative sum game สำหรับรัฐบาลเศรษฐาอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น